안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการคัมแบ็กของ aespa นะครับนั่นก็คือการคัมแบ็กเพลง Girls นั่นเอง วันนี้นะครับ aespa นั้นได้มีการปล่อยเพลงคัมแบ็กในมินิอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Girls ชื่อเดียวกันกับอัลบั้มออกมาเลยนะครับและอัลบั้มนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่สร้างสถิติใหม่ๆให้กับ aespa ได้ดีมากๆเลย แต่ว่าในตัวเพลงที่ปล่อยออกมาในตอนนี้นะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยมีเสียงแตกออกไปเป็น 2 ฝั่งด้วยกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยชอบเพลงนี้กันมากๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยอิน แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับเพลง Girls ของ aespa นะครับด้วยจังหวะและก็ทำนองของ aespa ในเพลง Girls นะครับที่หนักแน่นมากๆ เป็น beat เพลงที่ค่อนข้างจะหนักมากๆเลย และตัวเพลงเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องรวมไปถึงเนื้อร้องบางท่อนบางตอนเนี่ยที่หลายๆคนก็บอกว่าค่อนข้างที่จะเบียวไปหน่อย นอกจากนั้นนะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเพลงเนี่ยอาจจะดังเกินไป เพลงเนี่ยอาจจะหนักเกินไปนะครับบางท่อนเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับเพลงร็อกเลย ดังนั้นเนี่ยการฟังนานๆเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกปวดหู รู้สึกปวดหัวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับการฟังเพลงหนักๆแบบนี้ ถ้าหากว่าฟังเพลงนี้ในตอนเดินทาง หรือว่าฟังเพลงนี้ขณะที่ทำอะไรชิลๆอยู่เนี่ยจะไม่สามารถฟังต่อได้แน่นอน ไม่ค่อยเหมาะกับการ stream เท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีในส่วนของการร้องนะครับที่หลายๆคนเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบเพลงนี้ก็บอกว่าการร้องเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างแปลกมากๆ บางท่อนนะครับอย่างในท่อนแรปเนี่ยก็ไม่ได้ดูเป็นท่อนแรปสักเท่าไหร่ บางท่อนก็กลับเหมือนการร้องเร็วซะมากกว่า และก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่บอกว่าเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างฟังแล้วปวดหูเลย ในท่อน high note ของน้องหนาวหรือว่า winter นะครับหลายๆคนก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ย high note ของ winter นั้นค่อนข้างแสบหูมากๆ แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งนะครับแฟนคลับเนี่ยก็บอกกันเลยว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงของ aespa แล้วก็เป็นเพลงของเกิร์ลกรุ๊ปที่ค่อนข้างจะมันมากๆเลยทำนองแล้วก็ beat ของเพลงที่หนักแน่นแบบนี้เนี่ยหาไม่ค่อยเจอนะครับจากฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปสักเท่าไหร่นานๆจะมีเพลงจากเกิร์ลกรุ๊ปที่หนักๆ beat แน่นๆแบบนี้มาทีแฟนๆที่ชอบเพลงแนวนี้ก็บอกว่าเป็นเพลงที่มันมากๆเลยของ aespa และก็เนื้อเพลงบวกกับท่อนร้องต่างๆเนี่ยก็แบ่งกันได้ดี smooth มากๆนะครับซึ่งแฟนๆในส่วนนี้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างชอบเพลงแล้วก็ชอบ beat ของเพลง Girls มากๆเลย ที่บอกว่าหนักแน่นมันสะใจเนี่ยเวลาฟังทีไรก็อยากโยกหัวตาม อยากเต้นตามนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่เหมาะมากๆเลยกับการฟังในเวลาที่อยากจะระบายอารมณ์หรือว่าอยากร้องเพลงดังๆ อยากเต้นแรงๆนะครับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แฟนคลับเนี่ยบอกว่าเหมาะมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่มันมากเลยจริง ๆ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชมเลยว่าสมาชิกจาก aespa เนี่ยร้องเพลงเก่งกันทั้ง 4 คน มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ และท่อน high note ของทั้งสองสาวนะครับอย่าง ningning แล้วก็ winter เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ลากยาวมาตั้งแต่ ningning ลามไปถึงของ winter นะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยแลกเปลี่ยนสลับ ad-lib กันได้ดีมากๆ ซึ่งแฟนๆก็บอกว่าท่อน high note ของ winter น้ำเสียงแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้เนี่ยเป็นลายเซ็นของ winter ไปแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการขึ้น high note ที่ดีมากๆ แล้วก็แตะถึงแฟนๆเนี่ยก็บอกว่า high note ของ winter นั้นเหมาะกับเพลงของ aespa มากๆแล้ว ยิ่งมาเจอกับของ ningning ที่ช่วยกันขึ้น high note ช่วยกันขึ้นลายประสานหรือว่าช่วยกันขึ้น ad-lib ในเพลงต่างๆเนี่ยมันยิ่งลงตัวมากๆแล้วก็บ่งบอกให้เห็นได้ชัดเลยว่าฟังเพลงนี้แล้วรู้เลยว่าเป็นเพลงของ aespa นะครับและในเรื่องของการแรปเนี่ยแฟนๆที่ชอบเพลงนี้นะครับก็บอกกันว่าการแรปนี้เป็นการแรปสไตล์ SM อยู่แล้วที่ไม่ได้แรปจ๋าไม่ได้แรปฟาดฟาดปังปังปัวปัวนะครับแต่ว่าจะเป็นการแรปที่คล้ายกับการร้องเร็วแต่ว่าก็ใส่ inner ใส่อารมณ์เพิ่มเข้าไป ซึ่งสมาชิกในวง aespa ทั้งสองสาวนะครับอย่าง karina แล้วก็ giselle เนี่ยก็ทำส่วนนี้ได้ดีมากๆ และก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะครับพร้อมกับพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆและหากในเพลงอื่นๆ หรือว่าในการคัมแบ็กครั้งต่อไปนั้นเนี่ยมีช่วงให้ได้โชว์ part แรปมากขึ้นกว่านี้ giselle ของเรานะครับที่รับหน้าที่ในการแรปแล้วก็ถูกโปรโมทมาว่าเธอเนี่ยคือค่อนข้างชื่นชอบการแรปเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะโชว์ของหรือว่าโชว์ skill ได้เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ ก็ต้องรอการคัมแบ็กครั้งต่อๆไปนะครับเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นการคัมแบ็กไม่กี่ครั้งเองหลังจากที่เดบิวต์มาได้ไม่นาน แต่ว่าทำได้ขนาดนี้เนี่ยแฟนๆก็บอกว่าเพลงนี้ของ aespa ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีมากๆ แล้วก็ต่อยอดกระแสจากเดิมได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าสถิติของการออกอัลบั้มใหม่ครั้งนี้นะครับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ aespa เนี่ยทำได้ดีเลย ทั้งยอดวิวนะครับที่พุ่งขึ้นเร็ว รวมไปถึงยอดอัลบั้มนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าพุ่งแรงมากๆเลยนะครับทั้งยอด pre-order อัลบั้มล่วงหน้าเนี่ยที่ทะลุ 1.6 ล้านอัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อย และในตอนนี้นะครับยอดขายวันแรกของ aespa เนี่ยก็ปังมากๆเลยแฟนๆเนี่ยชื่นชมแล้วก็ภูมิใจในตัว4สาว aespa มากๆเลยนะครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้ทำงานหนักมากๆ แล้วก็ทำงานให้มีคุณภาพออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับใครเนี่ยที่ได้ฟังเพลง Girls แล้ว หรือว่าได้ดู MV เพลง Girls ของ aespa กันแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบเพลงนี้ของ aespa กันไหมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลง Girls นะครับมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยมาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์กันมาได้ใช่หรือไม่ใช่คอมเมนต์กันมาเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาแต่ขอนิดนึงนะครับคอมเมนต์ในเชิงสุภาพสุภาพไม่กด aespa หรือว่าไม่นำเอาวงอื่นเนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบกันนะครับในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยOMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ aespa แล้วก็คอย support ผลงานต่างๆของสาวๆ aespa ทั้ง 4 คนบวกกับไอของ aespa ทั้ง 4 คนแล้วก็นาวิสของเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับOMK KPOP ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.